โอเค พอดีผมไม่ค่อยได้ลงคลิป ผม มาลงคลิปชดเชยไปสองคลิปกันแล้วกัน ผมสงสัยว่าคุณจะเดี๋ยวเบลอระหว่างสองอันนี้ ซึ่งมันเบลอยังไงน่ะเหรอ ดูนะนี่คือ โกทอนระดับ legend ซึ่งโกทอน คือเกียร์ โกทอนโอกาสออกในนี้ 25% มีโกทอน 25%เป็นระดับ legendary สีทอง ส่วน อีกอันหนึ่งคือ ไลท์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมสุ่มได้ ซึ่งมันเป็นระดับอะไรใช่ไหม ระดับที่มาก่อน ก็ legend เลยโห เนี่ย20%ได้แลเฉย20%ได้แลลิงช็อต มันต้องใช้ไลช็อตระดับแรโหเดี๋ยวบอกจะพาไปดูว่าแรมันหาง่ายกว่าหรือหายากกว่า ไอ้คนละเทีย นี่คือแรนี่คือ legend legendary หายากกว่า rare และทำไม rare หายากกว่า legend ฮะ หัวใจในวันเปิดหรือเปล่าหรือคนอื่นมาพัฒนาแทนแล้ว ฮะ ฮะ จบ